นี่คือไปรษณีย์ที่เดียวในไทยที่ยังใช้แสตมป์อยู่ เพราะคุณป้าเจ้าของแกอนุรักษ์เอาไว้ ป้าบอกว่าส่งไปรษณีย์ก็ต้องมีแสตมป์สิ วันนี้เรามาส่งของกับป๊าป๊าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแสตมป์แบบนี้ จดหมายที่มาส่งที่บ้านเราอ่ะ ก็ไม่เคยมีแสตมป์ติดมาเลยสักกระดวง
แล้วแก้วแล้วแก้วดูเนี่ยแล้วดวงละกี่บาทเนี่ย
แสตมป์ดวงนี้ดวงละร้อย ดวงเล็กนิดเดียวเอง แต่มีมูลค่าเยอะมาก
นี่ก็พันหนึ่งนะ
วิธีการติดก็คือเอาแสตมป์มาแปะให้โดนน้ำ ด้านหลังของแสตมป์มันเป็นกาวอยู่แล้ว พอโดนน้ำมันก็จะเหนียว กล่องนี้ค่าส่ง ยี่สิบห้า บาท เราก็เลยต้องมาเลือกแสตมป์ให้มีมูลค่า ยี่สิบห้า บาท เรารู้สึกว่าแสตมป์มีเสน่ห์มาก เพราะว่าแต่ละดวงลายจะไม่เหมือนกัน ต่อไปก็จะต้องมาปั๊มตาวันที่
ให้รู้ว่า
เพื่อให้รู้ว่าแสตมป์พวกนี้ใช้งานไปแล้ว ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก
ครบแล้วยัง
กดแจ่มๆก็ได้
สนุกเลยคราวนี้
เราก็เลยถือโอกาสซื้อแสตมป์กลับไปสะสมที่บ้าน ต่อไปเราก็จะเป็นนักสะสมแสตมป์แล้ว